สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมที่ดินหนึ่งแปลงครับ เนื้อที่สองไร่ครับ ตำบลกระแชง อำเภอบางไทร จังหวัดอยุธยาครับ นี่ครับ แปลงนี้เลยครับ เดี๋ยวดูหลักเขตกันเลยครับ นี่ครับ หลักเขตตั้งแต่ธงสีเขียวนี่นะครับ ตรงยาวไปยันธงสีขาวตรงนู้นเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตรงนู้นครับ หน้ากว้างแปลงนี้สามสิบเมตรนะครับ ตรงนี้คือชลประทานครับ มีน้ำไว้ใช้ทำนาได้ครับทำสวนได้ เนี่ยครับ แปลงเนี้ยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมหลักเขตก่อนนะครับ ราคาขายแปลงนี้สองไร่ ไร่ละแปดแสนห้าครับ เจ้าของออกค่าหักโอนให้ทั้งหมดครับ นี่ครับ หลักเขตจะมาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงยาวไปยันข้างหลังเลยครับรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วครับ หลักเขตก็จะอยู่ข้างหลังครับ ยาวไปถึงคันนาข้างหลังเลยครับ สวยครับ ปลอดโปร่งดีครับ เหมาะทำสวนเลยครับ เข้าจากถนนสามสี่เจ็ดอยุธยาบางปะหันเข้ามาในประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลครับ เข้าออกได้หลายทางมากเลยครับ จุดหลักๆเลยคือเข้าอยู่ตรงข้าม ทางเข้าอยู่ตรงข้ามโรงงานยาคูครับ ยาคูถนนสามสี่เจ็ดนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ตัวที่ดินเนี่ยครับ จะมีซอยเป็นถนนคอนกรีตครับ วิ่งเข้ามาเลยครับ ประมาณโลครึ่ง ถึงแปลงที่ดินเลยครับ นี่ครับหลักเขต ยาวไปยันข้างหลังเลยนะครับ สวยเลยครับแปลงนี้ แวะรับชมสภาพแวดล้อมก่อนตัดสินใจได้ครับ ใกล้เกาะเมืองเลยนะครับ ใกล้แยกวรเชษฐ์ สองไร่ ไร่ละแปดแสนห้าหมื่นบาท เจ้าของออกค่าหักโอนให้ทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ